เริ่มเห็นโอกาสในการที่จะมารอบใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวของทองคำคือทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Time Frame ที่เป็น Time Frame Week เนี่ย เรียกว่าโอเคเลยนะครับ แต่ประเด็นคือรอบเนี้ยการจะไปรอบเนี้ยมันจะแอบเป็นรอบที่มีความน่ากลัว คือผมเชื่อว่าการขึ้นของทองคำรอบนี้มีความเป็นไปได้ทั้งการขึ้นไป test high เดิม แล้วมีความเป็นไปได้ทั้งการทำ New High ใหม่ แปลว่ามันจะเป็นแทบจะเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ขึ้นได้ดี แต่ก็จะเป็นการขึ้นที่เสียวมากกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วดูขึ้นแบบปึ้ง ๆ ๆ ๆ แต่รอบนี้ขึ้นไปปุ๊บอาจจะมีจังหวะที่สักพักโดน Take Profit สักพักมีความผันผวนนะครับ เวลาที่มันเกิด Bearish Divergence ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Week เนี่ย Time Frame Month มันก็พร้อมที่จะลงมาพักได้ได้ถึง สิบ Month ซึ่งมันมันไกลมาก ฉะนั้นรอบนี้อันตราย
Follow the money.
ทองคำค่ะ ในช่วงวันสองวันนี้ก็ rebound ได้ดีนะคะ วันนี้เริ่ม
ครับ
นิ่งๆแล้วนะคะ เทรนด์ของทองคำเป็นยังไงบ้างคะคุณกอล์ฟคะ มารอบใหม่แล้วหรือยังคะ
เริ่มเห็นโอกาสในการที่จะมารอบใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวของทองคำคือทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Time Frame ที่เป็น Time Frame Week เนี่ย เรียกว่าโอเคเลยนะครับ คือมันยืนเหนือ สิบ week ได้ค่อนข้างดีแล้วก็เริ่มเริ่มกลับมา ดูยาวๆนี่เอามันมาดูด้วยนะครับ คือทองคำเนี่ยภาพรวมของเขาอะ เป็นภาพที่เป็นขาขึ้นอยู่แล้วคือมันคือมันยืนเหนือ สิบ week อะมาได้ยาวนานมากตั้งแต่โหคุยกับคุณกีตาร์มาสองตั้งแต่ตรงเนี้ยมั้งบอกว่าดู สิบ week ไอ้สิบ สิบ มันไว้อย่างเดียวมันไม่หลุด สิบ มันมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มันก็ยังยืนได้ตรงนี้พอมันยืนได้มันก็ยังเป็นขาขึ้นของมันต่อเนื่องตรงนี้พอมันมันลงมาพักทีมันก็ลงมาพักแค่ สิบ week เริ่มดึงกลับมีโดจิดึงกลับไปอีกมันก็ไปอีกนะครับตรงนี้มันก็เริ่มมีจังหวะของการที่ก็พักหน่อยก็ลงมาแค่ สิบ มันไอ้ สิบ week แล้วก็ดึงกลับขึ้นมีแท่งที่เป็นโดจิมีแท่งเขียวมาอีกก็เตรียมไปได้ แต่ประเด็นคือรอบเนี้ยการจะไปรอบเนี้ยมันจะแอบเป็นรอบที่มีความน่ากลัว คือผมเชื่อว่าการขึ้นของทองคำรอบนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งการขึ้นไป test high เดิม แล้วมีความเป็นไปได้ทั้งการทำ new high ใหม่นะครับ เนื่องด้วยว่าทุกอย่างก็ยังเอื้อให้ทองคำขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าเรียกว่าการปรับลดทางอ่าดอกเบี้ยของเฟดนะครับ การผ่อนคลายนโยบายทางการเงินของเฟดมันในช่วงปีหน้าเลยนะ มันก็ยังมี แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้ลดได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ แปลว่ามันจะเป็นแทบจะเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ขึ้นได้ดี แต่ก็จะเป็นการขึ้นที่เสียวมากกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วดูขึ้นแบบปึ้ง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  แต่รอบนี้ขึ้นไปปุ๊บอาจจะมีจังหวะที่สักพักโดน take profit สักพักมีความผันผวน มันจะแอบมีความยากกว่ารอบที่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องเอาเทคนิคมาดูแหละ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ขึ้นไปปุ๊บนะครับ สมมุติว่าเขาขึ้นไปนะครับทำ new high test high เดิมนะครับ ตรงโซนเป็น สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพัน ปุ๊บเนี่ย แล้ว indicator มันไม่ได้ขึ้นตามมา มันเป็น bearish divergence อยู่เนี่ยโหต้องพึงระวังเลยว่า เวลามันลงมารอบนี้มันจะหลุด สิบ มันเอานะครับ คือการการพักฐานของมันเนี่ย มันจะแบบมันจะลงมาอาจจะลงมาใกล้ สิบ มันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันอยู่ห่างไกลอยู่พอสมควรตอนนี้
ค่ะ
สิบ มันมันอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ เวลาที่มันเกิด bearish divergence ใน time frame ที่เป็น time frame week เนี่ย time frame มันมันก็พร้อมที่จะลงมาพักได้ได้ถึง สิบ มัน ซึ่งมันมันไกลมาก ฉะนั้นรอบนี้อันตราย แต่ถ้าเอาเป็นว่าระยะสั้น เอาเป็นว่าระยะสั้นก่อน คือตอนนี้ทองคำพยายามที่จะเหมือนกับว่าพยายามที่จะบอกบอกถึงการว่าฉันอยากที่จะขึ้นรอบใหม่ ดูซิว่าจะขึ้นไหวมากน้อยแค่ไหน ดู time frame สองชั่วโมงตรงนี้ประกอบนิดนึง ตอนนี้ สอง ชั่วโมงเนี่ยเขาทำรูปแบบเป็นตัวของสามเหลี่ยมอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเบรกผ่านโซน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้อีกรอบหนึ่ง มันจะเริ่มเปิด upside ขึ้นไปที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ กับ อ่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งห้า แถบๆบริเวณนั้นนะครับ แปลว่ามันจะได้เล่นเล่นไปอีกรอบหนึ่งแล้ว ตามตามการสร้างฐานในทาบ time frame ที่เป็นระยะสั้นของเขา ชั้นตรงนี้ถามว่าทำอะไรได้ก็รอเบรกนะครับ หรือไม่ถ้ารอเบรกก็คือรอย่อลงมาตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ใหม่ข้างล่างก็คือโซนบริเวณสี่ สี่พันหนึ่ง ก็จะเป็นโซนในการโหลด position long นะครับ แล้วก็หลุดโซนบริเวณ สี่พันเก้าสิบ cut ไปก่อนระยะสั้นนะครับ แล้วก็ลุ้นขึ้นมา test แบบคือตอนนี้คือโหลด position เพื่อที่จะลุ้นไปไปไปตรงนี้เลย ถ้าเอาไกลๆเลยนะ แต่ถ้าเอาคนเล่นสั้นๆ ก็คุณดูแนวต้านนิดนึงมันต้องทำงานบ้าง ก็คือถ้าสั้นๆก็ หนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่ง อ่า สองหนึ่งห้า ตามที่บอกไป แต่ถ้าคนแบบกลางนิดนึงเนี่ย รอบนี้จริงๆลุ้น high เดิมได้ได้อยู่ แต่ว่ามันจะลุ้นด้วยความเสียวหน่อยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเล่นรอบนี้มันคงไม่ง่ายเหมือนรอบที่แล้ว แล้วก็อาจจะต้องต้องผมว่าต้องวางแผนเพิ่มมากขึ้น แต่โดยรวมยังถือว่าทองคำยังยังพอโอเคไม่ไม่แย่ไม่ได้ยังยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าฝั่งที่หวังจุดที่เป็น high เดิมได้นะคะ ตรงประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบ นะคะ ปลายๆสำหรับ spot นะคะ ถ้า high ใหม่เนี่ย เอ่อ คุณก๊อฟมองว่า peak หรือว่าระดับที่เป็นจุดสูงสุดของรอบใหม่เนี่ย มันอาจจะไปได้ถึงตรงไหนคะ เป้าหมายอยู่ตรงไหน
จริงๆเป้าหมายของรอบใหม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าขึ้นไปนะครับเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยรอบเนี้ยเริ่มเริ่มดึงมาตรงโซนเป็น สี่พัน เนี่ยไอ้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยตรงกับตัว Fibonacci ตรงนี้ด้วยพอดีที่ขึ้นมาลงมา test แล้วก็ขึ้นมา test ขึ้นมาผ่านอีกถ้าทะลุผ่าน สี่สามแปดศูนย์ เนี่ยอีกทีนึงมันคือ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย บวกลบอ่ะ สี่พัน แล้วแต่ความความเร็วในการขึ้นถ้ารีบขึ้นมาเลยอ่าในช่วงสัปดาห์นี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าสัปดาห์หน้าก็
ค่ะ
สี่พันห้าร้อยสามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออีกทีนึงก็โซนบริเวณ สี่พันเจ็ดร้อย แต่ว่าไม่ได้อยากให้ไปมองที่ target ขนาดนั้นเพราะว่าพอการขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องดูเทคนิคประกอบเราต้องดูสัญญาณมันประกอบว่าการขึ้นมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนแปลว่าสิ่งที่เราควรทำคือเราควรมอนิเตอร์หน้างานไปเรื่อยๆเพราะว่ารอบนี้มันจะเป็นรอบที่อาจจะขึ้นแล้วอันตรายนะครับอาจจะขึ้นแล้วมันอาจจะดูยากนิดนึงเพราะ indicator มันมันถ่างมากจนเกินไปนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันถ่างกันเยอะมากนะฮะแปลว่าคือคือต้องบอกว่าไงการที่เส้นค่าเฉลี่ยถ่างถ่างกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าต้นทุนของคนที่สะสมของคือตัวทองคำณที่นี้มีความต่างกันมากเลยอย่างเช่นคนที่เขาสะสมค่าเฉลี่ยมาเรื่อยๆสะสมทองคำมาเรื่อยๆในภาพที่เป็นสองร้อยวีคอะต้นทุนเขาอยู่มา สองพันห้าร้อย ครับคนที่สะสมมาในช่วงของเจ็ดสิบห้าวีคติดต่อกันเขาอยู่ สามพันหนึ่งร้อย นะฮะคนที่ยี่สิบห้าวีคเขาอยู่ที่ สามพันหกร้อย คนที่แบบเพิ่งจะสิบวีคอยู่ที่ สี่ สามพันเก้าร้อย แปลว่าอะไรความถ่างของต้นทุนส่งผลทำให้การ take action การขายทำกำไรบางส่วนของแต่ละคนมันมีความแรงมันมีมันมีมันมีมันสามารถทำให้เกิดความผันผวนได้นะครับเพราะว่าเอาเจ้าทุนฉันทุนฉันต่ำนี่ สองพันห้าร้อย ขึ้นมา สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย ฉัน take some profit หน่อยนะแต่พอ take ทีปุ๊บเนี่ยอาจจะเห็นการที่ไอตัวแท่งเทียนมันก็อาจจะวบลงมาวบลงมาในระดับหนึ่งได้ซึ่งแปลว่าการเล่นมันก็จะมีความยากมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันขึ้นมามันไม่ได้พักแบบตรงเนี้ยพอพอการที่มันเกิดการออกข้างเนี่ยมันจะทำให้ความถ่างของเส้นค่าเฉลี่ยมันจะยิ่งแคบลงความผันผวนจะยิ่งน้อยลงอันนี้อันนี้คือที่มาของว่าทำไมพวกเส้นค่าเฉลี่ยหรือการดูเทคนิคมันถึงสำคัญจริงๆเทคนิคมันไม่ได้อ่านอดีตอย่างเดียวนะครับมันไว้ดูพฤติกรรมการซื้อขายณปัจจุบันว่าต้นทุนมันจริงๆมันเป็นยังไงนะครับก็ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยว่าเออมันก็เป็นเครื่องมือในการที่เอาไว้ใช้งานในการที่จะสามารถที่จะอ่านได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพเลยสำหรับทองคำนะคะ ทีนี้ silver บ้างนะคะ ก็เป็นรอบที่เราเห็นการฟื้นตัวนะคะ มาในเวลาไล่เลี่ยกันกับทองคำนะคะ แล้วก็ magnitude เขาก็มากกว่าทองคำด้วยนะคะ จังหวะขึ้นก็ขึ้นมากกว่า
ครับ
เอ่อ เทรนด์เป็นยังไงบ้างคะ คุณกอล์ฟคะ
<laughs> จริงๆตัวตัว silver เนี่ยไม่ได้ขึ้นมากกว่าทองคำมัน laggard ทองคำมานานมากจนจนเนี่ยเพิ่งจะตอนนี้มันจะเพิ่งไล่เข้ามาใกล้ๆตัวทองตัวทองคำนะคือทองคำเนี่ยขึ้น all time high มานานมากแล้ว silver เพิ่งจะทำเนี่ยเพิ่งจะได้ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยนะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเอง ถ้าเราดูก็คือเนี่ย silver เนี่ยดึงขึ้นมาเนี่ยเพิ่งจะทำ new high เองนะฮะก็โดยรวมจริงๆก็ยังเรียกว่ามันมีโอกาสในการไปได้อยู่เหมือนกันสำหรับตัวของ silver แต่ว่าที่ที่ผมวัดเป้าไว้เนี่ยแนวต้านมันจะอยู่แถบๆถ้าตัว silver ที่เป็น spot นะฮะจะอยู่ตรงโซนเป็น ห้าสิบสองจุดสี่ห้า กับ high เดิมนะครับ ห้าสิบสี่จุดสามสอง แถบๆนั้นก็ยังไปได้อยู่ครับตัวโซน silver เหมือนกันยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มในการไปได้เล่น bias ฝั่ง long ก็ยังมีความได้เปรียบมากกว่าเหมือนกันแต่ดูเหมือนกันนะคือว่าถ้ามันขึ้นไปปุ๊บแล้วมันเริ่ม เริ่มมีสัญญาณเทคนิคนี่ไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็ถ้าขึ้น new high indicator ไม่ทำ high ตามคุณต้องระมัดระวังนิดนึงครับ นะเมื่อไหร่มีแท่งแดงมาคุณก็ต้องไปเลยอะไรประมาณนั้น
ค่ะ แล้วจุดที่จะเปิด position นะคะ ที่จะโหลด แล้วก็คือจุดที่เป็นจุดทำกำไร ลงไปถึง stop loss ด้วยนะคะ คุณก๊อฟแนะนำตรงไหนคะ
จริงๆตัว Silver ครับ <coughs> ถ้าเราดูตัว spot นะครับ ด้วยความที่ณปัจจุบันเนี่ยมันมันวิ่งสามเหลี่ยมมาก่อนพอมาตรงเนี้ยไอ้ตรงโซนเนี้ยนะครับ มัน test เป้าไปแล้วในระดับหนึ่งโซนบริเวณนี้มันควรจะต้องจริงๆควรจะต้องรอจังหวะย่อซึ่งจุดในการ stop loss อะเราดูตรงนี้ดีกว่าว่าจุดในการ stop loss อะ คืออยู่ตรงโซนเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า เหรียญนะครับไม่ไม่ควรต่ำกว่าฉะนั้นจริงๆจังหวะย่อลงมาเท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณรับ stop loss พอฮะเพราะมันมันทำทรงมันคือกำลังไปถ้าคุณรับ stop loss พอว่า คุณเข้าราคาไหนก็ได้แต่คุณต้อง stop loss ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า คุณก็ไหวนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราดู risk reward ไม่ไม่เหมาะหรอกนะครับเพราะว่าแนวต้านแรกมันอยู่ ห้าสิบสองจุดสามห้า ห้าสิบสองจุดสี่ บวกลบตรงนี้นะฮะ ในขณะที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด จุด stop loss มันอยู่ สี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยมันดูไม่เหมาะสมในการเทรดฉะนั้นเนี่ยมันเลยมันเลยไม่ค่อยคุ้มยกเว้นว่าคุณเป็นนักนักลงทุนสาย bet หรือมีของอยู่แล้วอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาให้ดีเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมคงจะรอตรงโซนเวนสัก ห้าสิบจุดห้า นะครับเพื่อต่อ risk reward ของตัวเองลงมาอ่าคือให้จุด stop loss มันแคบลงนะครับแล้วก็ให้ตัวของอ่า target มัน reward มันมีจังหวะในการเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่เวลาผมทำรอบในการเทรดเนี่ย ผมผิดได้หลายรอบแค่นั้นนะฮะเพราะว่าเวลาได้ทีผมก็จะกินกำไรมาเพื่อไปชดเชยกับรอบที่ผมพลาดนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่ามันไม่เอื้อกับการที่จะต้องมาไล่แล้วนะฮะสำหรับตัว Silver แต่ถามว่ามันมีโอกาสในการขึ้นไปได้ไหมมันขึ้นไปได้ครับแต่คุณต้องดู risk reward ด้วยด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยจุดนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ ค่อนข้างยากหน่อยถ้าถ้าไปไล่ก็ต้องตั้งจุด stop loss ที่เป็น stop loss ที่ไม่สำคัญซึ่งแปลว่า stop loss นั้นมันหลุดแล้วมันอาจจะกระแทกขึ้นไปได้ใหม่อีกรอบหนึ่งมันจะแอบต้องมีเทคนิคในการเทรดหน่อยต้องวางกลยุทธ์ดีๆหน่อยครับ
โอเคค่ะ ทั้งทองแล้วก็ silver นะคะ รอบนี้เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่ากลับมาโหดกว่าเดิมนะคะ เทรดยากกว่าเดิมนะคะ ก็วางแผนให้รัดกุมก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณคุณก๊อฟมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
Follow the Money.